สำหรับประเพณีโบราณของไทยอีสาน สำหรับวันข้างขึ้นและวันข้างแรม ว่าจะทำการมงคลเช่น ขึ้นบ้านใหม่ แต่งงาน เอาบุญบ้าน ไปธุรกิจ เพื่อไปหาโชคชัยสวัสดี หรือจะไปทำมาค้าขาย ให้เลือกเอาวันดี วันที่เป็นสิริมงคล แล้วให้เกิดลาภเกิดผล มีความสุขกายสบายใจ วันดีนั้นมีทั้งวันข้างขึ้นและข้างแรม โดยจะมีโศกของโบราณ ของประเพณีโบราณคนอีสานว่าไว้ก็มีดังนี้สำหรับผู้ที่เชื่อถือเรื่องวันข้างขึ้นข้างแรม สำหรับโศกข้างขึ้นและข้างแรม ขึ้น 1 ค่ำขี่ช้างแก้วขึ้นสู่โรงธรรม 2 ค่ำผีฟังธรรมกลางป่าช้า 3 ค่ำล้างมือถ้าของกิน 4 ค่ำปลายตีนจะตากแดด 5 ค่ำผีแวดล้อมระวังเอา 6 ค่ำลงสำเภาไปค้า 7 ค่ำเคราะห์อยู่ถ้าครองตน 8 ค่ำ คำกังวลมีมั่ว 9 ค่ำถืกเสี้ยนพญาราม 10 ค่ำหาความงามบ่ได้ 11 ค่ำขี้ฮ้ายเกิดเป็นดี 12 ค่ำความบ่มีสักอย่าง 13 ค่ำชัยชนะผาบแพ้ชมพู 14 ค่ำฝูงศัตรูปองฆ่า 15 ค่ำถืกแม่ไหว้หลวง สำหรับความหมายของโศก ของวันข้างขึ้นและข้างแรม ทำการวัน 1 ค่ำจะประสบความสำเร็จทุกประการนั่นเอง ทำการวัน 2 ค่ำสำเร็จได้ด้วยความยากลำบาก ทำการวัน 3 ค่ำสำเร็จเรียบร้อย รวดเร็วและสมประสงค์ทุกอย่าง ทำการวัน 4 ค่ำจะยากลำบาก หากสำเร็จก็ต้องเหนื่อยยากอย่างมากมายนั่นเอง ทำการวัน 5 ค่ำมักมีอุปสรรครอบด้าน ทำการวัน 6 ค่ำพอจะมีทางสำเร็จได้บ้าง ทำการวัน 7 ค่ำประสบความยุ่งเหยิงอย่างมากมาย ทำการวัน 8 ค่ำเกิดความกังวลไม่ส่าง ทำการวัน 9 ค่ำจะมีศัตรูคู่อาฆาตปองร้าย ทำการวัน 10 ค่ำถูกคนครหานินทา ทำการวัน 11 ค่ำจะสำเร็จความปรารถนาทุกประการ ทำการวัน 12 ค่ำปราศจากภัยพิบัติ ถึงความมุ่งหมายที่ตั้งใจได้ทุกอย่าง ทำการวัน 13 ค่ำจะมีชัยชนะแก่ข้าศึกศัตรูผู้อาฆาต ทำการวัน 14 ค่ำมีศัตรูคู่แข่งคอยคิดทำลายล้าง ทำการวัน 15 ค่ำจะประสบความล้มเหลวทุกประการ นี่เขาเรียกว่า โศกข้างขึ้นและข้างแรมของประเพณีโบราณไทยอีสานครับ หากถูกใจ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ประเพณีโบราณไทยอีสาน สำหรับผู้ที่จะทำการขึ้นบ้านใหม่ จะทำการมงคลต่างๆ แต่งงาน เอาบุญบ้าน ไปทำธุรกิจเพื่อไปหาโชคสวัสดีมีชัย หรือไปทำการค้าการขาย ให้เลือกเอาวันดี วันที่เป็นสิริมงคล ทำลงไปแล้วจะเกิดลาภผล มีความสุขกายสบายใจ วันดีนั้นมีทั้งข้างขึ้นและข้างแรมนะครับ ครับ หากพอเป็นประโยชน์บ้าง ก็ขอขอบคุณนะครับ หากไม่ถูกใจท่านใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข อยู่ดีกินดี มีโชคไร้โรคปลอดภัยกันทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับวันดีที่สุดก็คือขึ้น 1 ค่ำละครับ ขี่ช้างแก้วขึ้นสู่โรงธรรมละครับ ครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ